สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็มาลองชิมนะครับ ของหวานเจนะครับ ก็มีหลากหลายอย่างนะครับที่ร้าน เอสแอนด์พี นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองก็ได้ซื้อมาหลายอย่างนะครับ แล้วก็มาแกะลองชิมดูเป็นครั้งแรกนะครับ ในช่วงเทศกาลกินเจนะครับ ก็จะเป็นต้มถั่วนะครับ ต้มถั่วแดงนะครับ สาคูนะครับ ซึ่งเป็นขนมหวานเจนะครับ จากทางร้าน เอสแอนด์พี นะครับ ก็จะมาลองทานดูนะครับ ครั้งแรกด้วยนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ เมื่อแกะออกมานะครับ ก็จะมีช้อนให้ 1 อันนะครับ เปิดดูก็จะเป็น แกะยากหน่อยนะครับ แกะแล้วก็ดันขึ้นนะครับ เมื่อเปิดฝาออกมานะครับ ก็จะเห็นเม็ดสาคูนะครับ แล้วก็จะมีถั่วดำถั่วแดงนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนะครับ อยู่ในนั้นนะครับ ข้างถ้วยก็เขียนว่าโปรดรับประทานทันทีนะครับ เมื่อคนดูนะครับ ก็ดูน่าทานดีนะครับ มีถั่วดำเม็ดสาคูนะครับ แล้วก็จะมีน้ำกะทินะครับ มะพร้าวอ่อนอยู่ในนั้นนะครับ ผสมอยู่นะครับ และผมก็ลองชิมดูนะครับ ก็รสชาติหวานอร่อยนะครับ ที่สำคัญคือไม่หวานมากนะครับ ขอบอกเลย หวานพอดีพอดีนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบของหวานที่หวานจัดๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ สาคูถั่วดำที่ร้าน เอสแอนด์พี นะครับ ซึ่งเป็นขนมโบราณโบราณนะครับ บ้านๆของเรานะครับ ลองซื้อมาทานกันง่ายๆนะครับ ในช่วงถือศีลกินเจนี้นะครับ ก็นับว่าเป็นขนมหวานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ลองแล้วก็อร่อยดีนะครับ ก็ไปหามาลองดูนะครับ ตามเหมือนชื่อช่องเรานะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อผมมากนะครับ ก็ลองแวะไปซื้อมาลองดูกันนะครับ ช่องเราก็บอกว่าลองดูอยู่แล้วนะครับ อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยก็ longdoo กันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรมาlongdooก็กดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ